ค่ะแล้วก็ เจมีไนน์ราศีเมถุน เลขที่เกี่ยวข้อง สิบสาม เก้า หนึ่ง สาม แล้วก็สองนะคะ เออมาดูว่าความรักความสัมพันธ์แนวโน้มนะคะ Romance Angel อยากบอกอะไร สี่ใบค่ะ คนกองที่สามขอสี่ใบ Romance Angel อยากบอกอะไรคนกองที่สาม ราศีธาตุไม่ตรงกับทาโร่เลยนะ นี่เมถุนเหรอ ลมตรงธาตุดินธาตุลม ราศีเมษราศีธนู คนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณหรือเปล่า มีความแตกต่างเห็นไหม playfulness ถ้าคุณอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็อย่าแบบว่าทำให้มันเหมือนเป็นธรรมชาติ เหมือนกับคุณแบบ เป็นเด็กกันอะแบบ พูดคุยกันแบบสนุกสนาน อย่าเพิ่งซีเรียสกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ไพ่บอกนะคะ เหมือนคนคนนี้ยังเด็กอยู่เลยอะเห็นไหม flirt เขาแค่มาแบบ หว่านเสน่ห์ใส่คุณหรือเปล่า flirt นะคะ เออ พอแบบเหมือนเช็คเรตติ้งอะหว่านเสน่ห์แล้วก็ชอบคุณนะ แต่แบบ ไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณอะยังยังฐานะเขายังไม่ไม่พร้อมที่จะดูแลใครได้ คุณถ้าคุณอยู่กับเขาคุณต้องดูแลตัวเองแบบหนักมากอะ คุณจะไหวเหรอ คุณน่าจะอายุมากกว่าเขาหรือเปล่า เนี่ยไหม free yourself ขึ้นมา เห็นไหม romantic feeling คนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะมีความรักอีกครั้ง ใช่ มันก็จริง มันเป็นความรักแบบ เขาอาจจะเนี่ย เพราะว่า Sun ขึ้นเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงเนี่ยเนาะ แล้วก็เด็กกว่าคุณ นะ เออ เนี่ย playfulness เขามีความขี้เล่น เขามีความแบบ friendly น่ารัก อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย คุณก็เลยหลงใหลเขาใหญ่เลย flirt เนี่ยเขาเหมือนมาจีบคุณนะ แต่ตอนนี้ไพ่แนะนำให้คุณ free yourself นะ ปลดปล่อยตัวเองนะ คุณอาจจะคิดมากเรื่องเขากังวล เรื่องเขาเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เป็นประมาณนี้ นะ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆ <laughs> อย่าคิดไปไกล อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะ เพราะเขาน่าจะอยู่ไกลจากคุณนะ คนคนนี้ อ่ะ คราวนี้มาให้เอ่อ heal yourself ดูว่า จะ guideline คุณยังไงสองใบสองกองนี้ออกมาเหมือนกัน นะคะ ทั้งที่สับไพ่แล้วนะ สับไพ่ให้ดูแล้ว มาดูว่ากองที่สามจะแตกต่างไหม แตกต่างหรือเปล่า Oh my god Oh my god ว้าว How teachable are you? อืม เขาให้คุณเรียนรู้นะ ศึกษาดูใจเรียนรู้กับคนคนนี้นะคะ หรือตอนนี้เขาอยากให้คุณไป คุณกำลังสนใจเรื่องอะไร ให้คุณไปโฟกัสเรื่องนั้นก่อนนะ ไปศึกษาตอนนี้เขาหรือว่าคุณก็ได้อาจจะไปสนใจ สิ่งอื่นน่ะที่ไม่ใช่ความรักอยู่นะ อาจจะเป็นอย่างเขาอาจจะไปสนใจโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ หรือถ้าเขาเรียนอยู่เขาอาจจะไปตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย คุณก็เช่นกัน ถ้าคุณยังเด็กอยู่แล้วมาดูกองนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณกำลังศึกษาเล่าเรียนกำลังสอบกำลังติวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ น้องๆหนูๆก็อาจจะเป็นไปได้นะให้คุณไปสนใจเรื่องนี้โฟกัสเรื่องนี้ไปก่อนเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในวัยที่โตแล้วนะโตแล้วมีงานทำแล้วก็อาจจะมีคนใดคนหนึ่งอ่ะกำลังแบบสนใจมุ่งหน้าไปที่สิ่งอื่นอยู่ ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลย ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับตัวคุณเลยอืมหรือเขาอยากให้คุณไปศึกษาเพิ่มเติมนะ inner child ให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ inner child ออกมานะคะ เป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้ว อย่าพยายามที่จะไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร ให้คุณดึงพลังงานทางตัวของคุณออกมา คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ คุณอาจจะมีความเป็นเด็กในตัว ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้หมดนะคะ แล้วให้ดึงความสดใสของตัวเองกลับมานะคะ คนคนนี้อาจจะมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบแบบจะรักกันเหมือนคู่รักที่จะต้องแบบแต่งงานกันเดือนหน้า หรือว่ามีแพลนที่จะ